ครับสวัสดีครับท่าน ผู้ใหญ่ใจดี วันนี้ ซึ่ง เที่ยงนะครับ คุณยายจะลงไปกินน้ำวันนี้ก็เดิน ชมวิวไปก่อนนะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ครับอยากจะเมตตาสงสารคุณยายด้วยนะครับ ก็มีความ ประสงค์ที่จะ ให้ อาหารคุณยายหนอครับ เพื่อ ให้เขาได้อยู่กิน ดูนี่ครับ เอ้ยไปไหนยาย ฮะ มานี่เร็ว เดินชมวิวตรงไหน ตรงนั้นก็แม่น้ำ ตรงนี้ก็แม่น้ำ มามาลงน้ำในนี้มา ท่านขอกราบสวัสดีท่าน คุณแม่ เอฟ ซี คุณแม่ที่ใจดีคุณแม่ที่ใจบุญ มานี่ไปไหนฮะ มา เอาเอาไปไหนเหรอ เดินไปไหนฮะ เบนมาเบนมา เน่แม่เนอะเออเออ มา มา เดินเล่นไปอย่างนั้นหรือ ที่เคยลงอาบน้ำอยู่ตรงไหน อ่ามานี่มา เร็ว ครับเป็นอย่างนี้แล้วครับสภาพ <coughs> ของหมู่บ้านยางบ่อพิรมนะครับ ด้านนี้ก็แม่น้ำด้านนั้นก็อ่างน้ำครับ ทางเหนือทางใต้ครับมีหมดครับ คือเป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ไม่มีก็เฉพาะว่า หญ้าไม่มีให้ช้างกินนะครับ ไม่อุดมสมบูรณ์ มีเฉพาะอ่างน้ำ อ่างเก็บน้ำเยอะนะครับ ครับสวัสดีท่านคุณแม่ที่ใจดี วันนี้ก็คุณยายเดินชมวิวนะครับ ที่จะ ลงไปอาบน้ำ มาลงนี้นะลูกมา มา มายายมา มามามาเบนมา มาไปไหนนุ่นฮะ เร็ว มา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 เบนมา ตรงนั้นก็ไม่ให้ลงไปลงทำไมนู่น อ้าว มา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 เบนมา ครับนี่แหละครับ สภาพอ่าของหมู่บ้านยาง แห้งแล้งดินขาวไม่มีหญ้าไม่มีอะไรหรอกครับ ตรงนี้เป็นที่ น้ำท่วมนะครับ นี่ก็เป็นอ่างน้ำ มามามาเบนมา มา เร็วมานี่มา เดินเล่นอยู่นั่นมันร้อน แดดร้อนมากวันนี้ครับ มามามาลามา มา มา นี่เป็นถนนหนทางเข้าป่านะครับ เป็นป่าทามครับ ป่านี้ติดกับ ไปถึง วังทะลุนะครับ ไกลจาก นี้เออไกลมากจากนี้ไปครับ ประมาณสี่ห้าโล ไป อือ เฮ้ย ไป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  ไปเร็ว นี่เป็นที่เขาเคยลงนะครับ นี่ครับแม่น้ำอ่างน้ำที่เขาเคยลงอาบนะครับตรงนี้ครับ มาเบนมา เบน เบนละเบน เบนมาหนึ่งไปไหนน่ะฮะ อืม ลงมาลงมา ลงมา โอ้ยเหนื่อยมากเลยเดินเนาะ เหมือนก็ไม่มีแรง ไปลงไป เออ อืม ไปลงไป อืม เฮ้ย ไปไปไป อืม โอ้ อืม ไปลง เออ ไปลงไป โอ้ยเดินเนี่ยค่อยๆจังเลย เฮ้ยตัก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 กิน ตัก ตักเฮา เฮาเนี่ย เฮ้ย ลงไป กินไป ครับสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ คุณยายจะลงอาบน้ำแล้วครับ ครับ